สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับก็ จะมารีวิวนะครับแผ่น ซีดีเพลง ของ ค่ายแกรมมี่นะครับ ซึ่งทางผมเองก็ได้ซื้อมาจากร้าน ของแกรมมี่เองนะครับ ทาง Shopee นะครับ ซึ่งเป็น ซีดี เพลงนะครับ รวมฮิตของแอนทิติมานะครับ ซึ่งเป็น นักร้องชื่อดังในยุค เก้าสิบ นะครับ ที่ทางผมก็ ชอบมาตั้งแต่สมัยฟังม้วนเทปคาสเซ็ตแล้วนะครับ ซึ่งพอดีไปเจอใน Shopee นะครับก็เลยซื้อ มาเก็บไว้นะครับ ซึ่งเป็นคอลเลกชันนะครับ แผ่น ซีดีเพลง สาม แผ่นนะครับ ซึ่งมาในรูปแบบ CD AUDIO นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม พี สาม นะครับ นี่ครับ กล่อง ซีดีก็ทำมาอย่างดีนะครับ เป็นของแท้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับ เมื่อแกะดูข้างในนะครับ ก็จะมีรายชื่อเพลงนะครับ ซีดีแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง แผ่นที่สามนะครับ ใส่มาจนครบนะครับ ก็มีเพลงโปรดๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของหัวใจนะครับ แล้วก็ มีอีกหลายเพลงนะครับ ของทางแอนทิติมานะครับ นี่นะครับ ก็ดูรายชื่อเพลงต่างๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ แผ่น ซีดีนั้นก็ แทบจะไม่มีคนใช้แล้วนะครับ ซึ่งคลิปคลิปนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจทำจะเก็บ ไว้ดูเล่นนะครับ หรือไว้ให้เด็กๆรุ่นหลังนะครับ เอาไว้กรณีศึกษานะครับ ว่าแผ่น CD AUDIO ในยุคก่อนนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ แกะกล่องมานะครับ แผ่นก็จะ ใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ นี่คือแผ่นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แผ่นไมคลิกนะครับ สีสันสวยนะครับนะครับ ดูเป็นประกายนะครับ ตามรูปฉบับแผ่น ซีดีครับ ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ๆหลังๆนี่ก็ไม่ค่อยจะรู้จักแล้วนะครับ แผ่น ซีดีนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ ก็ฟังเพลง ทางออนไลน์กันซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับอีกสองแผ่นที่เหลือนะครับ ก็จะวางซ้อนกันนะครับ เป็นที่ใส่อย่างดีนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ซื้อมา ไว้เล่นนะครับ กับเครื่องเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ หรือไม่ก็เล่นในรถยนต์นะครับ ก็ยังมีเครื่องเล่นแผ่นซีดีเหลือไว้ให้เล่นอยู่นะครับ ก็ดูคลาสสิกดีนะครับสำหรับใครที่ชอบ แนวเสียงนะครับ จากแผ่นซีดีนะครับ ผมว่าให้บรรยากาศดีแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับสำหรับ CD AUDIO นะครับ ถ้าเป็น เอ็ม พี สาม ก็จะได้เสียงในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับแต่ละแผ่นนะครับตรวจดูแล้วนะครับสามแผ่นครบนะครับ ก็ ไม่มีร่องรอยใดๆนะครับเป็นแผ่นใหม่แท้ๆจากค่ายแกรมมี่นะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับที่สนใจแผ่นซีดีนะครับแล้วก็อยากจะหาเก็บมาไว้สะสมนะครับเพื่อ รำลึกถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตนะครับในยุค เก้าสิบ นะครับก็แนะนำเลยนะครับร้านแกรมมี่นะครับ search ดูใน Shopee ก็มีนะครับมีแผ่นซีดีให้เลือกนะครับเพลงเก่าเพลงใหม่ ทั้ง เอ็ม พี สาม ทั้งรูปแบบ ยู เอส บี ก็มีนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับราคาไม่แพงนะครับ ก็ ใครที่ชอบ ฟังเพลงนะครับก็อยากได้ไฟ เพลงแท้ๆนะครับ โดยที่ คุณภาพเสียงนั้นเต็มๆก็แนะนำเลยนะครับแผ่น CD AUDIO นะครับ นี่นะครับ สำหรับแผ่นซีดีรวมฮิตแอนทิติมานะครับที่ผมได้ซื้อมาก็มีประมาณคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการรีวิวนะครับ รีวิวส่วนตัวนะครับเก็บไว้ดูเล่นนะครับก็มี สั้นๆนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับถ้าชอบซีดีก็หาซื้อกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามกดแชร์ช่องเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนะครับ ที่มีอะไรมารีวิวต่างๆแล้วก็สาระนิดๆหน่อยๆนะครับ มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ